ครับผมสวัสดีครับตู้อี๋นอนนามื้อนี้เข้าป่าเก็บเห็ดตะเช้าครับพี่น้องมากับอีสานบ้านเสาพวงครับ เดี๋ยวนี้เราก็กำลังเอาอยู่ในครับ นี่ครับเห็ดอ่ะ ตอนเช้าๆครับ หกโมงเช้าครับ ว่านี่ตู้อีมากะ ได้กินอยู่ครับ มื้อนี้ก็เลย มาเมืองใหม่ครับผม เอาละตู้อีจะกินเลยเด้อบันเด้อ ก็พอถือว่าเท่ากันได้ดอกครับ งามอยู่ ว่านี่อาจจะมองไม่เห็น ว่านี่ตุ้ย มองไม่เห็นเห็ดครับเห็ดดอกหน่อย ก็เลยมือนี้มา แก้มือไหม อืม บานแล้วครับมือนี้ โอ้มึงมูนี่พี่น้อง
โอ้
มูนี่มูนี่หลายครับ
เฮ้ยอี
ฮะ
กินน้ำเบาอีกันนะ
เอาเอาเลย สาวปวง ปวดครับสาวปวงอ่ะกิ้มอยู่หุ่นพี่น้อง มูนี่เอาใจเย็นๆเลยครับมือนี่
เอาแล้วเอาแล
เพราะว่าบ่มีคน้มาแย่ง
ว
เก็บได้
อืม หมูใหญ่หมูใหญ่หมูนี่ครับ
มาดิแก้วน้ำเขาก่อน
ได้เมื่อกินอยู่พี่น้อง อืม โอ้ยมันใหญ่แต่หมูนี่ ตาตาตา เตาปลาเตาปลา หมูใหญ่หมูใหญ่หมูนี่ มีว่าห้างนั่น
เขาเขาด้วย
คือกัน
เด็ก
อืม
เขาเปื่อยยาว
โอ้มันเกิดเงาไปล่ามไป ไปเอาเลยเฮา ขาแข็งดีดิ
ที่เป็นไม่เป็น
อืม ชุดนี้กันฝนลงหมอกแม่นเปื่อยแล้วกันมันบ่เกิดละบัด
แล้ว
เมืองครับพี่น้อง บานผู้เยอะ นี่บ่ สามดอกนี่บ่ อ๋อ บ้าน บานครับงามบ่พี่น้องบานงามบ่เป็นบานเท่า มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกน้ำกันน้ำตู้อี กับสาวปวง โอ้หมาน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 มือเนี่ย พ่อหมูบังไงเลยครับ
เต็มแน่
เนาะ
ขาวจานทาน
สาวเสริมเนต แต่ว่าเราถือกล่องมานะเห็ดเกือกกักสากรถ เบ้ยมาคือตู้อีแท้เนาะเห็ดก็ได้ คือบ่งามงาม
มาเอาแม่ปวง ทางนี้เด้ทางหลังข่อยเลยมาเอารถ
ฮะ
เอาไป
เอาเอาซอยกัน เห็ดหลายๆมือเนี่ยเฮา
หลายหลายจนเหยียบเลย
โอ
อื้ม
หลายๆจนเหยียบนะเห็ด
หลายจนเหยียบเลยเฮ็ดก็ได้
เอาเหยียบหมดปีละตู้อี
เปะใส่หัวแล้วเด้นี่
เมื่อวานนี่ได้ใส่แว่นตานะ บ่เห็นละ <laughs> ดอกน้อยหลายอ่ะ โอ้มึงครับพี่น้อง โอ้จุ่มจุ่มนี่ หาดอกจุ่มนี่ นี่ครับ โอ้ดอกนี้น้อยอยู่นี่ นี่น้อยอยู่ เมื่อวานนี่ก็บ่เห็น ใส่ตากัน นี่ครับ งามอยู่พี่น้อง ถูอีมาหาอยู่หากินเข้าป่าเข้าดงคือเก่าเหมือนครับ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนก็มาคือเก่า โอ้เมืองพี่น้อง อ้อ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  ครับ งามบ่
เก็บเห็ดคู่มือหลายชีวิตค่ะ
ที่ให้แถวว่าแถวเนี่ยใกล้ๆตัวท่านเนี่ย
บ่แม่นบ่กินข้าวบ่ปวง
โอ้ยุง
เที่ยหาจุ่มเนาะ
เฮ็ดหยังนี่ตู้อี เฮ็ดซีนโคนบ้านเฮาบ่
เด้มันบ่เท่ากับมีตัว หัวแหลมปรุด
จ้า
โอ้ครับมึงมูนี่พี่น้อง
เนาะ
เมืองครับเมือง ปื๊ดดอกนี่ว่ามันเห็ดปวกไง
เด็ก
ครับ
เฮ็ดอิหยังมาเกิดแต่นำแก้วทาง
เนาะ เห็ดก็เกิดอยู่น้ำหนทางตัวเห็ดน่ะ
นะ
แต่ขี้ปลอมยังอยู่หนทางเลยสมุนน่ะ
เหยียบ
เหยียบเห็ดบ่ เกิดบนทางนะเห็ดเนาะ บ่อายคนจังเม็ดเนาะ โอ้ งาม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  นะครับ โอ้ดอกนี้งามหลายพี่น้อง
พี่นะ กล้องอยู่ไส
เมืองครับพี่น้อง สวยงามแขวคาดแขวคาด นี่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  โอ้งามงามงามดีครับดอกหนึ่งพี่น้อง เออ เห็นมั้ยเนาะ งามบ่ครับ นี่ครับพี่น้องเมือง โอ้ขาดที่ปลายมีด โอ้ สวย อืม นุ่มๆอยู่ สามดอก โอ้ดอกนี่ครับใหญ่ เปื่อยแล้ว เด้ กล้องก็ใกล้มือไว้ มืดฝนที่ตกพี่น้อง ครึ้ม ดอกงามอยู่ครับ ครับสองดอกหนึ่งพี่น้อง อืม ไปพออยู่พอกินอยู่ โอ้เห็ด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 ไข่เห็ดไข่ ป้าด
ใครเห็ดปวกใหญ่
โอ้
กินหยัง เห็ด
โอ้ยเห็ดอีหยังล่ะเนี่ย สาวปวง มามึงเห็ดดู
เห็ด
เห็ดสร้างอ่ะ เฮ้ยเห็ดไตเดือ โอ้ยกินบ่ได้พี่น้อง มับหมารถนี่เอามากินแล้วครับเนี่ย โอ้งามงามงามตู้อียังไว้ บ่เห็ดปวกไงก็เห็ดไข่อยู่ ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตู้อีนอนนาเนี่ยนะครับ สวัสดีครับผม